ไม่ได้ไม่ได้อ่านคอมเมนต์ใครขออภัยนะพี่นะ เพราะว่ามีคนมาซื้อที่หลายเจ้าแล้วพี่นะกำลังจะเซ็นสัญญา แต่ด้วยเหตุใดไม่ทราบแล้วพี่นะ เขาขอยกเลิกสัญญายอม ยอมกินเงินมัดจำนะพี่นะ โอเคครับ เดี๋ยว ข้างนอกไม่รู้มีคนหรือว่ามีเด็กวัยรุ่นแถวๆนี้นะครับผม แต่เรามาคนเดียว ก็ระแวงอยู่นะครับ อย่าลืมนะครับพี่ทาง TikTok นะพี่นะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หม่อมด้วยพี่ เดี๋ยววันนี้เรามาขอหวยอีกหนึ่งรอบนะครับผม มาครับใครพร้อมแล้วดันก้าวมาก่อนนะพี่นะใครพร้อมแล้วดันก้าวนะพี่นะทางเพจและทาง TikTok ด้วยนะครับผม แป๊บนึงนะพี่ เสียวอยู่พี่วัยรุ่นมันเยอะหรือเปล่า โอเคครับมา เดี๋ยวไปกันเลยนะพี่นะ มันจะดึกนะครับผม มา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  แป๊บหนึ่งพี่ อ่ะไปครับ มันมีวัยรุ่นอยู่ด้านหน้านะพี่นะก็ระแวงนิดนึงนะครับผม โอเคครับไป มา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  เอาตรงนี้เลยพี่เดี๋ยวเราจะ ขอหวยอาม่าตรงนี้เลยนะครับผม อาม่าหรืออากงไม่รู้พี่ วันนี้ไม่มีธูปไม่มีเทียนนะพี่นะมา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 ทาง TikTok พร้อมไหมครับผม อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้หม่อมด้วยนะพี่นะเรามาคนเดียวนะครับผม พบเจออะไรเราลุ้นไปด้วยกันนะพี่นะ พี่สังเกตดูกระเบื้องนะครับ เดี๋ยวผมถือไฟฉายดีๆก่อนพี่เพราะว่า กล้องสั่นขออภัยด้วยนะ มันมีมือเดียวมันถือหลายอัน อ่ะโอเคนะครับ มันมี ที่ตั้งของจิจุหลายแผ่นนะพี่นะ แต่เราจะเอาตรงที่มันระเบิดออกมา เอาตรงที่ระเบิดออกมาเห็นไหมครับ อ่าเอาตรงที่ระเบิดออกมานะครับผม แล้วเรามาดูพี่ว่าเราจะได้เลขอะไรกันนะครับผม มาครับ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุอาแปะอากงที่อยู่สถานที่แห่งนี้นะครับผม วันนี้ข้าพเจ้ามาขอเรียกขอโชคให้ลูกเพจ คืนสยองขวัญและทาง TikTok ทุกท่าน และคนมีบุญได้หมดทุกหมดโศกมีเงินมีทองใช้นะครับผม ใครที่เป็นหนี้ขอให้หมดหนี้ใครที่มีหนี้ก็ไม่ต้องไปหามันนะครับผม สาธุสาธุขอให้ได้สองตัวสามตัวแล้วแต่ อาแปะอากงจะเมตตานะครับผม สาธุสาธุ เห็นไหมพี่ เดี๋ยวผมเอาไฟแอบด้วย เปิดแฟลชอย่างเดียวได้ไหม เดี๋ยวผมเปิดไฟหรี่ๆดูนะพี่นะแป๊บนึง โอเค โอเคครับผมเปิดไฟแดงแล้วนะพี่นะ จะได้เห็นง่ายๆนะครับผม มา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  เห็นไหมพี่ตรงนี้นะครับผม ตรงที่มันระเบิดตรงเนี้ย มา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  สาธุครับเจ้าพ่ออากงอาแปะนะครับ มามาขอเลขหน่อยพี่เห็นแล้วนะพี่นะ เห็นแล้วนะครับผมใครเห็นเลขอะไรเอาตามนั้นนะพี่นะเห็นปะ เห็นไหมครับ ทาง TikTok ชัดไหมพี่ ทางเพจชัดไหม อ่ะไปเร็วเลยนะพี่นะ รู้สึกข้างนอกมันจะอันตรายสำหรับผมแล้วพี่ สวัสดีทั้ง TikTok ทุกท่านนะพี่นะหนึ่งหมื่นสามพันท่านตอนนี้นะครับผม ทั้งเพจสองแสนห้านะครับผมโอ้โห คนดูเยอะแยะมากมายพี่ขอบคุณด้วยนะครับผม คุณทุกกำลังใจเอาแปะขอตรงๆนะพี่นะแปะนะจะสองตัวสามตัวก็เอานะครับผม เห็นไหมพี่ แคปหน้าจอไว้ก่อนพี่แคปหน้าจอไว้ก่อนได้นะครับผม เดี๋ยวผมดูแป๊บนึง แปะขึ้นมาชัดๆเลยได้ไหมแปะ แปะขึ้นมาชัดๆเลยได้ไหม ขอจะจ่าจังๆได้ไหมแปะ เอาแบบ จะจ่าจังๆเลยมีเงินมีทองใช้เลยแปะได้ไหม ใครเห็นอะไรขึ้นคอมเมนต์มาได้เลยนะครับพี่ มาครับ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  ขึ้นคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมทางเพจ ทาง TikTok แล้วพี่นะอยากชมชัดๆนะพี่นะ ชมในแนวนอนจิ้มไปที่ลิงก์ที่เราปักหมุดตรงหน้า ปก TikTok พี่มันจะเข้ามาในเพจได้เลยนะครับผม มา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 เป็นกำลังใจให้หนุ่มหย่อยกันหน่อยครับผม มาเรามาลุ้นด้วยกันนะครับ แป๊บนึงนะพี่เดี๋ยวผมดูก่อน อ่ะ ทาง TikTok แล้วพี่นะมามันอาจจะไม่ไม่ตรงนะพี่นะเพราะว่ากล้องเราเสียบไว้สองตัวมันจะ ต่างมุมกันนะครับ แต่เราจะเน้นในเพจนะพี่นะเน้นในเพจนะครับผม โอเคนะครับเราจะเข้าไปใกล้ๆแล้วนะ เอาทางเพจเข้าไปใกล้ๆนะพี่นะ ทาง TikTok จิ้มไปที่หน้าปกเลยพี่หน้าปกโปรไฟล์พี่มัน เสียงเสียงมายังพี่ ไวเลสน่าจะแบตหมดแล้วพี่นะโอเคขออภัยด้วยพี่ อ่ะ แคปหน้าจอไว้นะพี่นะ เก้าห้า สี่ เก้าห้าสี่แคปหน้าจอไว้พี่แคปหน้าจอไว้แล้วไปขยายนะครับผมเก้าห้าสี่ เป็นเลขจากอากงอาม่าที่เฮี้ยนที่สุดตรงนี้ครับผมเก้าห้าสี่แคปหน้าจอไว้พี่แคปหน้าจอไว้ ขอบคุณพี่ปิยดาด้วยพี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมเป็นกำลังใจนะพี่นะเพจเก่าคืนสยองขวัญ วี หนึ่ง โดนแฮกเกอร์ขโมยไว้นะพี่นะคนติดตามหกหมื่นนะครับผม อ่ะมาครับมาครับ ทาง TikTok แล้วพี่นะใครที่ยังไม่ได้เข้ามาในเพจคืนสยองขวัญนะครับผมพิมพ์เข้ามาเลยพี่มามาดูเลขกันนะครับผม มาแคปหน้าจอไว้ก่อนนะพี่นะเผื่อพี่จะเห็นเป็นเลขอื่นนะพี่นะ เก้าห้าสี่ขอบคุณหัวใจรัวๆด้วยพี่ ขอบคุณด้วยนะครับผมแหมน่ารักจริงๆเก้าห้าสี่นะครับผม เก้าห้าสี่นะครับ มามามาแคปหน้าจอไว้ก่อนพี่เอา เห็นไหมครับเก้าห้าชัดมากพี่ ข้างล่างจะเป็นสี่นะครับผมเก้าห้าสี่ ขายจะเล่นสองตัวเก้าห้าก็ได้นะพี่นะ สองตัวเก้าห้าไป อ่าสามตัวเก้าห้าสี่นะครับผมจัดให้เลยพี่ขอบคุณหัวใจรัวๆด้วยพี่นะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจวันนี้นะพี่นะ อ่ะมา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  มามามาขอคนดูสักสามสี่แสนแล้วพี่นะจะได้มีสปอนเซอร์ครับผมขอบคุณหัวใจด้วยนะจ๊ะ อ่ะทาง TikTok อย่าลืมเคาะใจให้ด้วยนะจ๊ะตรงไหนไม่เห็นอ่ะเดี๋ยวชี้ให้ดูนะจ๊ะ นี่นะครับผมเก้านี่เลขเก้า นี่เลขห้านี่เลขสี่ เก้าห้าสี่ โอเคเห็นไหมครับ เก้าห้าสี่ อ่า เจวิไลนี่หายไปไหนมาครับผม เดี๋ยวส่งควายธนูไปหานะครับผม <laughs> อ่าเป็นแอดมินหลังบ้านได้ไงครับผมหนีไปดู หนีไปดูคนอื่น โดนแน่เดี๋ยวโดนแน่ โดนควายธนูแน่นะครับผม เก้าห้าสี่นะครับผมพี่น้องประชาชนทั้งหลายนะครับผมเก้าห้าสี่อ่ามาครับแคปหน้าจอพี่นะ ใครแคปแล้วบอกด้วยนะพี่นะขอบคุณหัวใจรัวพี่เดี๋ยว เจอกันใหม่นะพี่นะที่เก่าเวลาเดิมนะครับผม มามามาเดี๋ยวตรงนี้โรงงานหล่อเดี๋ยวต้องมาสัมผัสชั้นสองอีกนะพี่นะ ผมว่าวันนี้เรามาคนเดียวพี่ อ่ะทาง TikTok เข้ามายังครับผม ทาง TikTok จะไม่เห็นนะพี่นะเพราะว่า กล้องมันจับกันคนละมุมนะพี่นะ เดี๋ยวให้ทาง TikTok เห็นหน่อย TikTok เห็นไหมพี่ เฮ้ยใครวะ แป๊บนึงพี่ มีวัยรุ่นเข้ามาโอเคพี่เดี๋ยวพอก่อนนะครับผม วัยรุ่นมันเข้ามาเต็มเลย ทำงานลำบากพี่ เดี๋ยวออกก่อนนะพี่นะ วัยรุ่นมันเยอะพี่ โอเคโอเค มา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  โอเคครับผม อ่ะ โอเคครับพี่เดี๋ยวปิดกล้องก่อน โอเคพี่เดี๋ยวปิดกล้องก่อนนะพี่นะเพราะว่า วัยรุ่นมันเยอะอันตรายมากนะพี่นะ โอเคครับพี่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หม่อมด้วยนะพี่นะ โอเค TikTok พี่เดี๋ยว วันหลังเจอกันใหม่นะพี่นะ เพราะว่าเรามาคนเดียวไงพี่เพราะว่า คนมันเยอะ มันเสียวอยู่นะครับผม โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่พี่ไม่ไหวแล้ว อันตรายเกิน หลอนนะพี่ ขอบคุณนะครับผมขอบคุณด้วยนะครับ บ๊ายบายขอบคุณทั้ง TikTok ด้วยขอบคุณทั้งเพจด้วยนะพี่นะ อ่ะ คนเต็มเลยพี่ แป๊บนึงพี่ไปแล้วพี่คนเยอะตัดไม่ไหว หลอน อ่า
เข้าเข้าไปข้างในยังครับ
ยัง
มันจะมีอยู่
ข้างในอยู่พี่
ในเข้าไปลึกอีก
เหรอ
ต้องเข้าไปแล้วมันจะมี
สองชั้น
มันจะมีประตูหลังสุดท้ายอะพี่ ผมก็คิดว่าใครตกใจอยู่ไปยืนเยี่ยว
เอาโอเคครับเดี๋ยวปิดไลฟ์ก่อนนะพี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาถึงรถแล้วเก็บก่อน โอเคพี่เดี๋ยวเจอนะผมขอบคุณครับ